ขาฉีกนะเว้ย ชิลมากเลย โห ชิลเกิน พอแล้วไม่ต้องทำแรงไม่ต้องทำเร็ว
พ่อหนูจะห้องหอบแล้ว
อะไรนะ
หนูจะห้องหอบแล้ว
เจออะไร
หนูจะห้องหอบแล้ว
ฮะ
จะห้องหอบ
มาพูดใกล้ๆดิเจออะไร
จะห้องหอบแล้ว
เจออะไรวะ ห้องหอก ห้องหอกคืออะไร ห้องน้ำเหรอ บอกว่ามันเจอห้องน้ำแล้ว ห้องหอก ทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาขาไปฝั่งนู้นดิ พอทำให้ดู ถ่ายวิดีโอแล้วนะไม่ต้องกดอะไรนะ ทำอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้นะ โอเคป่ะ เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ เออ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ เอื้อ เอาดิได้ห้าครั้งไหม เอาหนึ่ง สอง สาม ฮึบ เอื้อ ห้ามมือหลุดสิ ห้ามมือหลุดสิ เอาหนึ่ง สอง สาม ห้ามมือหลุดนะ อึ๊บ เอื้อ แม่งไปทำดิ ไอ้ชินไปไหนซะล่ะ ปล่อยไหม โอ้ยผมหลุดแล้วมัดใหม่หน่อยสิ ลองดู
เอาขาเสียบยังไง
เอาขึ้นยังจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ โอ้ย ไม่ต้องจับน้องลูก ให้น้องทำเอง
มันทำได้นี่หว่า
เออ โอ้ย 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 อย่าจับ อย่าจับ ไม่ต้องจับ เอาปล่อยเลยลูก เอาทำไงทีนี้ เอาลุกขึ้นมา เอ้ย
อ่าไหนบอกว่า
หนู หนู หนูไม่ทำแล้วครับ อ้าว อ้าว
ดูพี่ลินเขาทำดิคินดูพี่เขาทำเป็นตัวอย่าง
เออ โอ้โห พี่ลินแข็งแรงอ่ะ แข็งแรงมาก
เฮ้ยคินพี่ลินเก่งมาก
ฮึบ โอ้
พี่ลินเก่ง
เออ พอแล้ว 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 ไอ้ชินไปแล้ว เออเออเออชินเออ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 เก่ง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  เฮ้ย เฮ้ย ตีลังกาดิ ตีลังกาเลยกลัวอะไร เฮ้ย ไปกินตัวเลย ยี่กลัวว่ะ เออ เออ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  เออเออเออ เออเออ เออ จะกลัวทำไม ไอ้กินอยากลองเหรอเอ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 อ เออ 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 เฮ้ยดูอันนู้นดิดกเล็กดกเล็กเลย